ครับ วันนี้เหมือนเดิม แดดออกจะแรงหน่อยนิดนึง แต่วันนี้จะพามาดูกุ้งโตเขา กุ้ง70 วัน 70 วันนั่น ตั้งปล่อยตั้งแต่กุ้งตัวจี๊ดตัวเล็กอ่ะ ตัวเส้นผม ลักษณะของบ่อนี่นะคือเป็นบ่อรูปบ่อดิน บ่อดินครึ่ง PE ก็อยากจะพาไปดูว่าการกินอาหารของกุ้ง นี่คือ กุ้ง70 กว่าวัน ลักษณะอย่างนี้เลยลักษณะอย่างนี้เลยกุ้งโตๆแล้ว นี่แหละคือ เริ่มต้นตั้งแต่ อายุ คือจะบอกไปแล้วก็ประมาณเส้นผมนั่นแหละ แล้วก็เริ่มมาถึงณปัจจุบัน นะ คือเขาเรียกอะไรอะเรียกว่า กุ้งตัวจี๊ดอะ จะนับพีไม่ได้หรอก นับพีไม่ได้แน่นอนคือกุ้งตั้งแต่เส้นผมคือมองไม่เห็นน่ะ คืออยากพาพวก ท่านผู้ชมมา อันนี้ก็เป็นคนงานเลี้ยงในบ่อ นี่คือคนงานผู้หญิงก็ทำได้ งานไม่หนัก งานพวกงานเลี้ยงกุ้งงานไม่ค่อยหนักหรอกแต่วิชาการมันเยอะ วิชาการเขาจะสูงมาก นั่นแหละ เนี่ยลักษณะที่เขาทำงานกัน นี่คือลักษณะของ แรงงานที่ว่ามาทำงาน แต่ ไอเราแรงงานพวกนี้เขาจะเก่งมากเขาจะสังเกตแล้วก็ รู้จักว่ากุ้งจะกินเบอร์ไหนเบอร์ไหนเขาจะไล่ step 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 ของเขาไป อย่างคุณพี่คนนี้ เขาก็จะรู้ว่ากุ้งเขา อายุขนาดนี้ก็ต้องกินเบอร์ไหนเบอร์ไหนมันเป็น step อาหารครับ ลืมบอกไปว่าจะเป็น step อาหาร นั่นแหละ ต่อไปเราก็จะให้ดูรอบบ่อเนาะ รอบบ่อจะเป็นลักษณะบ่ออย่างนี้บ่อวงกลม เนี่ยเห็นไหมลักษณะการเหวี่ยงอาหารของเขา ทุกอย่างต้อง safe อ่ะการเลี้ยงกุ้ง เหมือนลักษณะอย่างนี้เขาก็ต้อง safe ว่านี่คือ เราต้องแช่เท้าก่อนเข้าบ่อ เราจะพาไปดู ไอ้เม็ดอาหารหรือไปดูอาหารในถังปีด นี่คือรูปบ่อเนาะนี่คือบ่อนี่คือน้ำในช่วงวัยที่กุ้งอยู่ที่ อันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอาหารก่อน ไม่กล้าเปิดของเขาเนาะ เพราะเขา ยังไงอะหวง เขาพยายามปิด อะไรปิดอาหารเขาอะคือทุกคนเข้ายาก อันนี้ ผมเป็นคนขอเข้ามาว่าอยากทำคลิป อยากให้ คือการเลี้ยงกุ้งของแรงงานที่มาจาก มาจากต่างด้าวหรือมาจากประเทศไทยก็แล้วแต่ ว่าเขาจะเลี้ยงกันยังไงยังไงว่าความรู้ของแต่ละคนเป็นยังไง นี่คือ บ่อของเขาเลย เป็นรูปอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าเกิดเขาปิดตาม ปิดตามอะไรนะปิดตามอายุของกุ้งอ่ะหรือปิดตามระบบของเขาอ่ะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ จะอยู่ที่ประมาณสัก10 ตัน กุ้ง10 ตันในบ่อลักษณะประมาณเนี้ยกุ้ง10 ตัน กุ้ง10 ตันถ้าสมมติว่ากิโลละ170หรือ180มันก็ได้หลายตังค์เนาะ พูดถึงนี่คือให้แรงงานเขาจะได้เปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆแหละแต่พูดถึงว่าไอ้นายจ้างอ่ะ เขาจะได้เปอร์เซ็นต์ เขาจะได้ คือเขาจะได้เยอะ คือเขาจะคุ้มค่าในการปล่อยกุ้งแต่ละเที่ยว แต่พูดถึงว่าถ้า เลี้ยงแบบไหน มันแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันครับ แต่ละเจ้าเขาจะ คือลักษณะของเขาจะปล่อย บางเนี่ย กุ้งจะปล่อยบางๆ สมมติว่าบ่อระดับนี้ประมาณ3 ไร่อ่ะ3 ไร่เขาจะปล่อยประมาณไร่ละแสน เขาจะปล่อยก็300,000ไม่เกิน400,000อยู่ในประมาณเนี้ย กุ้งจะโตไว อัตรารอดมันก็จะสูงขึ้น อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นก็ การเตรียมบ่อ ทุกท่านลองมองฝั่งนู้นน่ะเห็นไหมที่ผมถ่ายคลิปให้ดูอ่ะที่ผมถ่ายวิดีโอให้ดูนั่นน่ะคือ นี่บ่อที่เตรียมไว้แล้ว ที่เตรียมไว้แล้ว พร้อมที่จะปล่อยน้ำลง แล้วก็พร้อมที่จะ ปล่อยลูกกุ้ง แต่ลูกกุ้งในณที่นี้ ผมจะไปให้ดูอีกเที่ยวหนึ่งว่า กุ้งที่เขาปล่อยเขาจะไม่ปล่อยตัวเล็ก เขาจะปล่อยตัวที่โตแล้วคือเขาเป็นเนิร์ดเขาเรียกว่าเนิร์ดเนาะเขาเรียกว่าเนิร์ดนี่แหละ นั่นแหละเขาจะเอาประมาณสัก25 วัน25 วันประมาณนี้แหละ25 ถึง 27 วันอ่ะเขาจะมาปล่อยบ่อใหญ่เขาจะปล่อยน้ำเขาเตรียมบ่อเตรียมอะไรของเขาเขาจะทำเครื่องตีน้ำประมาณอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย และแบบนี้แหละ อันนี้ผมบอกไว้คร่าวๆนะครับ แล้ว เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจบก่อนแล้วจะพาไปดูแล้วถ้ามีคลิปหน้าผมจะพาเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าอีกเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีและขั้นตอนต่างๆเนี่ยมัน ยังไงการเลี้ยงกุ้ง แรงงานทำไมถึง เลี้ยงกุ้งแล้วก็ผ่านแล้วก็รอด แรงงานครับไม่ใช่นักวิชาการนะแต่เป็นแรงงานครับอ้าวครับผมก็ ขอผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ให้ดูก็แล้วกัน ขอบคุณครับ